ใช้น้ำมันก็ ไม่ใช่ Counterpain นะ ถ้ามันพังผืดตรงแถวเนี้ย อย่างเงี้ย ต้องใช้น้ำมันนะกางขามาอย่างนี้หน่อยหนึ่งนะแล้วก็บีบน้ำมันใส่มือเราอย่างนี้ ขามือนะ แล้วก็ลูบ ลูบเพื่อให้พังผืดมันคลายไม่ใช่เอา Counterpain หรือครีมไปทานะเจ็บนะ อย่างนี้นะให้มันลื่นๆหน่อยหนึ่ง น้ำมันอะไรก็ได้ที่มันลื่นๆนะ oil อ่ะ ที่เรา oil ทาของเด็กทาเดี๋ยวพวกนี้ลื่นๆนะ เห็นไหมมันจะลื่นอย่างเงี้ยมันจะไม่เจ็บเพราะเราคลายพังผืดเราไม่ได้ไป นวดเส้นมันเนี่ยตรงเนี้ยก็คือมันเยอะเราก็คลายมาเบาๆ ทำเบาๆนะไม่ต้องทำแรงเนี่ยเห็นไหม ถูให้มันให้ตัวพังผืดมันนิ่ม เป้าหมายคือให้ตัวหนังเนี่ย มันแยกออกจากเส้นออกจากกล้ามเนื้อก็คือพังผืดมันเกาะไง เราก็ใช้การลูบเนี่ยลูบเฉยๆนะ พอลูบแล้วมันนิ่มมันก็จะเดินคล่อง นะ เนี่ยมันจะแข็งนึงถ้าเราบีบถ้าเราลูบๆไปมันจะแข็ง เนี่ยมันจะลื่นมันจะไม่เจ็บมากเจ็บมันแฟนทำไหมนะตอนแฟนเจ็บกว่านี้ใช่ไหมเพราะมันแข็งมันแสบไง จนไปเอาไอ้ครีมไม่ได้ต้อง แต่เป็นยาหม่องก็พอได้เพราะมันลื่นหน่อยนึง แต่ยาหม่องก็ได้ยาด้วยไงแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำมันก็ไม่ได้ยาเราก็แค่ให้มันลื่นเฉย มันมวยอย่างเงี้ยเห็นไหมได้ ถ้ามันมวยก็จะ ได้ยาด้วย เพราะมันมี แต่พวกนี้ไม่ต้องทำบ่อยมันลื่นเสร็จแล้วมันก็หายถ้ามัน ไม่เกาะแล้วมันก็จะหายได้ เดี๋ยวไปทำตามบอก ง่ายๆอันนี้มันจะดีขึ้นแล้วนะ แล้วเราก็ไปบริหาร นะ